น้ำเปรี้ยวออกนิดนึง นะคะนี่ค่ะสวยๆนะคะ เห็นไหมคะสีสวยๆเนาะนะคะ เอาหวานอมเปรี้ยว นะคะเพลินมาก นี่ ทำไปแล้วเลย หลักๆเลยค่ะก็เม็ดมะยมนะคะมะยมเป้งๆไซส์ใหญ่ๆ นะคะเกลือป่นนะคะแล้วก็ น้ำปูนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ละลายปูนไปแล้วรอให้มันตกตะกอนแล้วเดี๋ยวเราจะใช้แค่น้ำใสๆนะคะแล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะเขาบอกว่าน้ำตาลทรายเนี่ยใส่2สีคือน้ำตาลทรายขัดและน้ำตาลทรายไม่ขัดสีไม่ฟอกสีนะคะก็ จะช่วยในเรื่องสีให้นวลขึ้นนะคะใส่เกลือตัดความเปรี้ยวใส่ปูนใสเพื่อให้เวลาเชื่อมมันมีความเงานะคะก็จะประมาณนี้ นะคะก็แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ นะคะเชื่อมกันเลยมือใหม่อย่างเราจะทำได้ไหมลุยกันเลยไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง สูตรที่ใช้คลึงลูกมะยมดูนะคะว่าเป็นยังไงก็ บนไฟค่ะเขียงถาดนะคะมะยมใส่เลยแล้วก็คลึงถามว่าคลึงอะไรคลึงให้ เห็นในพี่แนะนำว่าการคลึงเนี่ยก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อมะยมเร็วขึ้นแล้วก็ ไม่เสียเวลาในการทำเชื่อมนานเนาะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นไง นะ คลึงให้น้ำเปรี้ยวออกนิดนึง ยังไม่รู้ว่า ต้องขนาดไหนแต่ก็มีน้ำออกเห็นปะคะ น้ำออกแต่ยังไม่ค่อยบุเท่าไหร่เนาะ อีกหน่อยนึง หลังจากที่คลึงมะยมเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ เขาบอกว่าให้เอามาแช่น้ำเกลือสัก10 นาทีนะคะเราก็จัดการ นะคะแช่น้ำเกลือโดยวิธีการใส่เกลือลงไปเลย นะคะ พอเกลือละลายดีแล้วเนาะเขาบอกว่ามะยมนะคะที่เราคลึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีน้ำ นะคะไม่รู้บีบจะออกหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ก็ใส่แบบสะเด็ดน้ำไปแล้วบางส่วนนะคะให้มันพอสะเด็ดน้ำ นะคะเดี๋ยวพอแช่น้ำเกลือ10 นาทีแล้วนะคะก็จะตามด้วยน้ำปูนใสที่เรา นะคะทำตะกอนไว้เนาะ เอาละค่ะครบ10 นาทีแล้วสำหรับแช่น้ำเกลือนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมาแช่น้ำปูนใสนะคะตอนนี้เราก็ต้องตักน้ำปูนที่ตกตะกอนก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาเฉพาะน้ำใสอย่างเดียว เอาน้ำปูนที่เราได้นะคะใส่ได้เลยค่ะ จริงๆให้ท่วม ให้เขาท่วมมะยมนิดนึง โอเค ครบแล้ว10 นาทีนะคะน้ำปูนใส ก็ เททิ้งเลยค่ะนะคะเตรียมมะยมเข้าเชื่อม นะคะ เราก็มาเตรียม น้ำเชื่อมค่ะ ตอนนี้ก็นะคะ เอาหม้อตั้งไฟค่ะใส่น้ำนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะใส่ นะคะแล้วคน นะคะน้ำถ้าเริ่มร้อนก็ให้น้ำตาลละลายนะคะเดี๋ยวน้ำตาลละลายแล้วเราก็ค่อยใส่มะยม นะคะแล้วก็เคี่ยวเขาต่อไป เริ่มละลายแล้วก็เอามะยมมาใส่ได้เลย เยอะนะคะต้องค่อยๆใส่ไปนิดนึง นะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามะยมสีเหลืองสวยเชียวนะคะน่ากินมากเลย ชิมดูค่ะว่ารสชาติความหวานเนี่ยได้อย่างที่เราอยากได้ไหมนะคะหวานไปน้อยไปมากไปยังไงก็ลองชิมดูได้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะอร่อยน้ำมะยมออกชื่นใจนะคะแต่เดี๋ยวเติมหวานอีกนิดนึง นะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาเคี่ยวไปแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่ง ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมเบาๆไฟ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะรอให้น้ำมันงวดก่อนนะคะดูที่ความสวยเนี่ยดูสีน้ำดูสีน้ำเห็นไหมคะ นะคะพอเริ่มค่อยๆมาเรื่อยๆแล้ว นะคะอีกสักไม่เกินชั่วโมงก็น่าจะเสร็จสิ้นสวยงาม ตอนนั้นเรามาชมกันอีกทีนึงนะคะว่าหน้าตาออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนเนาะ หลังจากที่เคี่ยวมานะคะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะตอนนี้ก็นะคะได้ที่แล้วนะคะสวยงามสวยไหมสวยไหม นะคะแล้วก็ดูว่าน้ำเชื่อมนะคะรสชาติเป็นยังไงบ้างตามที่เราชอบก็นะคะเมื่อสักครู่ก็มีก่อนที่จะเหลืองได้ประมาณนี้นะคะมาลองชิมน้ำเชื่อมเพิ่มนะคะก็ยังมีออกรสเปรี้ยวนำไปนิดนึงก็เลยเติมน้ำตาลเพิ่มไปอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยเขาเคี่ยวอีกสักแป๊บนึงค่ะนะคะก็เนี่ยค่ะนะคะได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะคะแล้วก็ลองดูค่ะนะคะว่าสีเป็นที่พึงพอใจเรียบร้อยแล้วน้ำเชื่อมนะคะงวดดีแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปิดไฟให้เขา หายร้อนได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อย บรรจุนะคะในวันพรุ่งนี้ นะคะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะนะคะว่าถ้าเราพอใจแล้วก็สามารถที่จะนะคะปิดไฟได้เลยนะคะปิดเตาได้นะคะเป็นอันจบสำหรับมะยมเชื่อมนะคะทดลองทำมะยมเชื่อมครั้งแรกนะคะนี่ค่ะสวยๆนะคะ เห็นไหมคะสีสวยๆเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ ของมะยมที่นะคะทรงเซตตัวเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มะยมเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะจากที่เชื่อมเมื่อคืนนี้พักไว้เรียบร้อยวันนี้แบ่งมาทานด้วย รสชาติเป็นยังไงนะ หอมชื่นใจ ละลายในปาก อมหวานอมเปรี้ยว นะคะเพลินมาก Work work สูตรแช่น้ำปูนพร้อมกับ นะคะคลึงมะยมก่อนเคี่ยว เพลินเลยทีนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะยมเชื่อมนะคะ ที่เราทำกันไปเมื่อคืนนี้พักเอาไว้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ดูนะคะ สีสันสวยงามมากนะคะ เป็นไงเป็นไงอุ้ยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ชิมไปแล้วนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานชื่นใจเนาะละลายในปากนะคะ ก็ ครั้งแรกของการลองทำมะยมเชื่อมนะคะ ตามสิ่งที่ใน YouTube หลายๆท่านที่ทำมาโชว์กันนะคะ ก็เป็นอันว่านะคะ สูตรที่1นะคะ ของมะยมเชื่อมที่ใช้วิธีการ คลึงมะยมก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำปูนนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือ นะคะ ก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ สีสันก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะนะคะ เราได้มะยมมาจากเพื่อนบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะตักมะยม ไปให้เพื่อนบ้านชิมนะคะ หลังจากที่ นะคะ เขาให้เรามานะคะ เอาไปให้เจ้าของต้นมะยมชิมกันค่ะนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง และเดี๋ยวสูตรหน้าจะทำสูตรแบบไหนนะคะ ของมะยมเชื่อม เพราะว่ายังเต็มต้นอยู่เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาติดตามสูตรที่2ในคราวหน้านะคะสำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด See First กดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในช่องเจ๊โอ๋เขายายดาให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube นะคะ แล้วก็ในอีกหลายๆช่องทางนะคะ ที่เรา on air ไปนะคะ ก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำอะไรสนุกๆให้กับพวกเรานะคะ ได้ชมกันต่อไปนะคะสำหรับเจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อย เย้ แล้วพบกันค่ะ นี่ ถุงเบลอเลย เบลอเลย